โอ้ต้องรอส่องตรงหน้าต่างแน่เลย บินขึ้นมา ยาวมานะ
ไอ้ฮาร์ดปรับอะไรกูเนี่ยปรับอะไรตัวกูเนี่ย
แม่งล็อกด้วยพี่
ฮะ
ปรับอะไรตัวกูเนี่ย
อ๋อปรับแค่นั้น
ยาวโดนแล้ว
ให้แยกคู่เป็นบี
กูชอบตัวอีไอ้เหี้ย
เอิงก็ปรับคืนสิ
มีเวลาปรับไหม
หรือก็รอจบกันเลย
ปิดโปรไปสัตว์อยู่แล้ว
พูดไม่ดูกาลเทศะเลยมึง
ปิดคลิปดีกว่าอักไม่ไหว
เออ
แท่นเอตัวหนึ่งแท่นเอตัวหนึ่ง โอ้
มันล็อกมันโปรล็อก
โอ้ แม่งเข้ากูทุกเม็ดไอ้ฟัน
โดดดิ วางแล้ววางแล้ว
ทานมูแตนสเปนตายแล้ว
เต็มเต็มอันเนี้ย
โปล็อก
ล็อกอีกแล้วอันเนี้ย โดดลงมายิงหัวยิงโดนหัวไปไม่ได้ แม่นไปอันเนี้ย
กรุบ
เดี๋ยวคอยดูนะพี่พัตเตอร์ยิงหัวว่าแล้วไง
เฮ้ย โอ้
ชัดเจน
ว่าแล้ว
เย็ดเคชัดเจน
ตบเกรียนแตก
แน่นอน
ฆ่าตัวตายไหม
ขายโฟกันนะ
เฮ้ยมองฟ้าไว้มองฟ้าไว้
มองฟ้าไว้ดูฟ้าไว้
เฮ้ยหายไปแล้วเฮ้ย
ดูฟ้าไว้
มองฟ้าเอ้
มองฟ้า
เอ้ยมองฟ้าไว้
ยเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยอย่ามาหมดเดี๋ยวหัวแตกไอ้เหี้ยมันโปงล็อก
เอ้ยโหยบักอยู่บักอยู่บัก เอ้ยอยู่บักอยู่บัก
ลุกยิงมันลุกยิงมัน
เอ้ยระเบิดระเบิดปลาแล้วควันเอ้ยขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ปลาควันระเบิดปลาขึ้นไป
โอ้โห
โอ้โห ใช่เลย
หายวิดีโอไม่ได้
เจ็บแล้วยิงลากไป
ไอ้เหี้ย
โอ้
โอ้ยิง
โ
โห
ลากไป
ห
แน่นอน แน่นอนสุด
ตบเกรียนแตก
ทุเรศชิบหาย เจ๋งคุยอะไรแคนสวายอ่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยแม่งโดดเข้าบีมาแล้ว มันโดดเข้าบีมาแล้ว <laughs> ไม่ต้องไป
โอ้ยใครดันช่วยกูหน่อยดิคนนึงอ่ะโอ้โห
ไม่ต้องซีเรียสครับ <laughs> มันโดดเข้าบีไปแล้ว
โอ้โห เหลือมาคนเดียวอีกแล้ว
โดดเข้าบีเหรอไอ้สัตว์
มันโดดเข้าบีไปแล้ว
ตาย
ร้อนร้อนโดนแล้วอันยัง
โอ้โหใช่เลยไอ้เหี้ยแม่นเกินไป
วาย
นี่
ว่า
เออ
<laughs>
เหี้ย
เดี๋ยวเราส่งมาให้ส่งถ่ายไหม
เกรียนแต
บอกแล้วเหี้ยจังไรอย่างเงี้ย
ก
หมาไม่แดกทักตัวเหี้ยได้ตัวเดียว
ทานมูแตนสเปนตายแล้ว
วางแล้วไอ้เหี้ยแม่ง เฮ้ยเรามายืนถ่ายรูปกันดิ
วางโคตรไวอ่ะไอ้สัส
เรามายืนถ่ายรูปกันในนี้ก่อนในบีด้วย เดี๋ยวมันโดดกลับหลังมานะ
ระวังพี่ภูมันวาร์ปเข้าหลังนะพี่นะ
เฮ้ยจบแล้วดีกว่า
ระวังวาร์ปเข้าหลังนะ หัวแตกครับหัวแตกเดินออกไปหัวแตกครับ สี่วิเอง
แม่งโดดกลับฐานไอ้สัส
เฮ้ย
ทัพสวรรค์พิชิตศึก
ช็อตเมื่อกี้
กาทุกคนยกเว้นโก
Defend this tower.
มาส่งเลย
ช็อตเมื่อกี้
ไปแล้วไป
เรียบร้อยส่ง
ชัดเจน
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปสมุทรปราการแต่เช้าอีก
เลย